พวกคุณจำนิยายเรื่องแรกที่อ่านกันได้ปะนิยายแบบ นิยายแฟนตาซี ผมอะแม่งแบบโตมากับนิยายแฟนตาซีเลยนะเว้ยไม่ใช่เรื่องแบบว่าอะไรนะนิยายแบบเป็นเล่มๆที่อ่านนะผมอ่านเด็กดีที่แบบสมัยที่มันเป็นแบบเก่าๆเลยอะส่วนถ้าให้ถามแบบเรื่องแรกแบบเรื่องแรกจริงๆอะผมจำไม่ได้เว้ย แต่ผมพอจำเรื่องที่แบบเป็นแรงบันดาลใจได้จำได้เรื่องแรกคือ Magic World Online เรื่องแรกที่แบบกระตุ้นให้มันแบบอยากเขียนแนวออนไลน์แต่พอเขียนไปสักพักก็เลยรู้เลยว่าไอ้เจ้ยข้อมูลมันเยอะว่ะมันจำได้มีช่วงหนึ่งที่เว็บมันเปลี่ยนให้นิยายหมวดหมู่ตรงเนี้ยมันไม่มีแนวออนไลน์นะเดี๋ยวนี้มันมีเกมแนวเกมออนไลน์นะแต่สมัยก่อนอะเกมออนไลน์แม่งไปรวมกับแฟนตาซีเลยนั่นก็เลยแบบว่าเอ้ยถ้าจะเขียนแฟนตาซีก็เท่ากับเขียนเกมออนไลน์ก็ได้ตอนนั้นในยุคแฟนตาซีนี่เลยมีแบบแนวเกมออนไลน์โคตรเยอะบางครั้งเราก็อยากจะอ่านแนวไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร แฟนตาซียุคกลางบ้างจนกระทั่งพวกนิยายญี่ปุ่นมันเริ่มมาแบบแนวต่างโลกอ่ะพอแนวต่างโลกแม่งมาเรื่องหนึ่งปุ๊บแม่งก็มารัวๆเลยผมจำไม่ได้ว่าเรื่องแรกที่ผมดูคือเรื่องอะไรแต่ผมจำได้ว่ากลับมาเกิดใหม่เป็นแนวแบบตัวร้ายเนี่ยแหละแล้วผมก็เอ้ยอยากเขียนบ้างว่ะถ้าพูดถึงแนวแฟนตาซีส่วนใหญ่จะพ่วงมาด้วยแนวฮาเร็มนะไอ้พวกที่ติด top อะแต่ว่าหลายๆเรื่องที่ผมเห็นก็ไม่มีติดฮาเร็มนะที่แบบสนุกสนุกแต่ว่าถ้าติด top เนี่ยคือจะค่อนข้างเห็นค่อนข้างบ่อยแต่ว่าไม่ใช่ว่าฮาเร็มแล้วมันก็ไม่ดีนะแค่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ถูกกับแนวนี้จริงๆว่าอาจจะเห็นจนเอียนหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่าไม่ชอบจริงๆส่วนผมก็เขียนแนวฮาเร็มด้วยดิพูดไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่ากึ่งๆชอบแต่ผมความจริงผมก็ชอบแนวไอ้นี่นะนางเอกคนเดียวเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ผมชอบที่เป็นแนวฮาเร็มแบบว่าให้ทุกคนโหวตคะแนนกันมากกว่าถึงแม้ตัวเองจะมีแบบนางเอกในดวงใจแล้วพยายามเขียนให้คนคนนั้นแม่งได้แบบได้บทเยอะๆเพื่อที่ให้ทุกคนโหวตและเราก็จะถือว่า win-win ก็ถือว่าตัวเลือกไปแล้วแต่ว่าถ้าถามว่ามีผลคะแนนของคนอื่นมีไหมก็แน่นอนว่าต้องมีส่วนโหแต่ก่อนนี่ชอบมากนะที่แบบว่า <laughs> เอารูปประกอบมาตั้งเนี่ย มันจะแบบจินตนาการง่ายดีนะแบบพอเขียนได้ชำนาญปุ๊บเอ้ยรู้สึกว่าแบบ รูปมันไม่ตอบโจทย์แล้ว ถึงแม้สมัยนี้มันจะมี AI ที่เจนได้แต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย หน้าโล่งๆเนี่ยดูแบบดีมากกว่าแต่ก็ต้องแบบอ่านให้เชี่ยวชาญจริงๆจนแบบว่าเอ้ยรูปประกอบแม่งไม่มันไม่สมเหตุสมผลแล้วจึงแบบเลิกใช้ไปผมชอบคนที่ตั้งแบบเป็นปกรูปเนี้ยไม่ใช่เป็นรูปเอารูปมาจากรูปพวกการ์ตูนพอเป็นรูปแบบนี้มันดูแบบเข้าถึงง่ายมากกว่าแล้วผมก็ยังคาใจทุกวันนี้ว่าใช้เว็บอะไรกันวะ <laughs> อยากจะทำบ้างอ่ะ พูดถึงแนวอะไรอันดับหนึ่งไม่ใช่เรื่องนั้นเหรอยุทธภพยุทธภพโอ้โหตอนนั้นแบบอยากอ่านมากแล้วแบบว่าตอนที่แม่ชอบพาไปทำงานก็ยังจะซื้อเล่มละเล่มละเล่มแต่ว่าบางครั้งอ่ะบางครั้งอะไรผมไม่รู้ทำไมร้านหนังสือแม่งชอบแบบไม่มีเล่มต่อโคตรเซ็งเลยนะเป็นแบบจะไปถามเขาก็ไม่กล้าถามเหมือนแบบเคยถามครั้งหนึ่งแล้วแบบเขาเมินแล้วแบบโอ้ my god โลกทั้งใบนี้จบสิ้นแล้วผมก็เลยถ้าเลือกเดินไม่เจอนี่คือแบบไม่เอาแล้วออกเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนมันไม่ต้องออกไปแล้วแม่งมี MF มีบุ๊กถ้าให้ผมอยากจะได้แบบเวอร์ชันไหนผมอยากได้แบบทั้งสองเวอร์ชันนะแต่ถ้าอ่านนะอ่านออนไลน์สะดวกกว่ามันแบบว่ารูดปื๊ดรูดปื๊ดหนังสือนี่แบบผมเคยจับเวลาได้นะว่าเล่มหนึ่งแบบอ่านปุ๊บ 2-3 ชั่วโมงแต่ถ้าอ่านแอปนี่แบบประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ไม่เมื่อยมือด้วยไม่เมื่อยสายตามากด้วยของในแอปนี่แบบโหมือถือเครื่องเดียวพอมาเราพูดถึงแนวออนไลน์ไปแล้วมาพูดถึงแบบแนวแฟนตาซีบ้างดีกว่าซึ่งมันเป็นโจทย์ของวันนี้ของเราเลยนะเกมออนไลน์นี่ไม่ค่อยคิดอีกทีนึงเรื่องแรกที่ขึ้นเนี่ย War มหาวิทยาลัยสงครามผมจำได้ว่าเป็นแนวฮาเร็มนะตอนนี้เขาติดแท็กอันแรกแต่ไม่รู้ตอนนี้ป้ายฮาเร็มหายไปไหนผมไม่รู้ว่าพวกคุณอวยตอนไหนผมอวยคนนี้อวยน้องทาทารัตเนี่ยแหละทาทาร้อหรือทาทารัตวะขอโทษนะครับถ้าจำชื่อผิดจำได้อ่านถึงตอนล่าสุดเขาเลยนะแล้วก็เว้นยาวไปเพราะว่าดองไว้เยอะก่อนพอดองเยอะๆก็ไม่ได้อ่านสาเหตุที่คนดองแล้วไม่ค่อยกลับมาอ่านใหม่สาเหตุหลักๆเลยคือขี้เกียจอ่านใหม่ตั้งแต่ต้นแต่แล้วถ้าเราบอกว่าเอ้ยทำไมเราไม่อ่านต่อตอนที่เราอ่านมันเหมือนว่าบางครั้งถ้าเราลืมชื่อตัวละครนั้นหนึ่งมันเป็นแบบความอัปยศเลยนะเราจะรู้สึกว่าเราทำผิดพลาดอะไรไปกับนิยายเรื่องนี้ นี่เรื่องนี้ <sighs> เป็นนิยายอีกเรื่องนึงที่ผมโคตรแนะนำเลยนะโคตรสนุกโคตรมันเป็น แรงบันดาลใจในหลายๆที่อยากให้เขียนแนวเข้าใจผิดถ้าเป็นสมัยนี้คงเรียกแบบแนวกาวป่ะคล้ายๆแบบว่า กาวทมิฬอะในเรื่อง พลังในเงามืดอะกับโอเวอร์ลอร์ดท่านโมมอนก้าของเราที่ ทุกคนจะเข้าใจผิดว่าพระเอกมันคิดอะไรล้ำลึกแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้คิดอะไรเลยเรื่องนี้คือตัวอย่างของการเขียนแบบนั้นที่ดีเลิศมากๆแต่ก็คนเขียนเขาเสียไปแล้ว แต่ว่าผมติดตามนิยายของเขาผมไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะผมติดตามเรื่องนี่ มาสงครามสองโลกเป็นแนวออนไลน์เหมือนกันเกมออนไลน์ที่โคตรมันเลยจำได้ว่าพระเอกเป็นไอรหัสชื่อดี original อะไรอะโคตรมันเรื่องนี้ แนวเข้าใจผิดเหมือนกัน <laughs> จำได้ที่ฮาเรื่องนี้เลยคือตอนแรกที่พระเอกมันสร้างตัวละครมันสร้างตัวละครให้แบบว่าเหมือนโดนตั้งค่าโดนแกล้งว่านี่โดนตั้งค่าให้น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดมากขึ้น 200% นะแล้วกลายเป็นหน้าเทนชิ <laughs> ผมก็คิดว่าไอ้เหี้ยเทนชิไม่น่าเกลียดขนาดนั้นเลยวะขอพูดอีกสักสองเรื่องนะนี่ เรื่องนี้โคตรสนุกโคตรอันตราย และผมให้ที่สุดของตอนนั้นเลยนะที่เขาอัพอะเป็นเรื่องที่แบบเปิดโลกเป็นเรื่องนิยายไทยผมมาก ผมได้ตัดสินใจว่าเอ้ยคนไทยเขียนนิยายแบบนี้ได้ด้วยว่ะซึ่งนั่นก็คือบัญชา เด็กนักศึกษาม.ปลายเขาเป็นมุมห้องเด็กมุมห้องไม่มีใครอยากยุ่งด้วยเพราะเขาเป็นคนช่างเงียบแต่วันได้แต่มองทิวทัศน์นอกหน้าต่างคิดหาความหมายชีวิตไปเรื่อยเปื่อยไม่เคยได้คำตอบเขาหวังเลยว่าตัวเองจะมีจุดมุ่งหมายในชีวิตสักวันหนึ่งบางสิ่งที่เขาหวังไว้อาจจะมาถึงแล้วก็ได้ซึ่งนั่นก็คือ dungeon ที่มาในรูปแบบในโทรศัพท์แอปในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมแล้วก็ <laughs> มันถามพระเอกแบบว่ามันถามว่าพระเอกสนใจจะเข้า dungeon ไหมถ้าเป็นตามสไตล์พระเอกคนอื่นก็แบบว่าเอ้ยเอาดิโลกนี้แม่งน่าเบื่อแต่บัญชาคนนี้ไม่ครับเหมือนแบบว่าเอ้ยไม่เอาถึงแม้ตูจะดูเป็นคนไม่สนโลกและค้นหาข้อมูลแบบอยากฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้แต่ว่าตัวเองก็ยังแบบอยากจะอยู่โลกนี้ต่ออะไรแบบนี้แบบว่าอยากจะเป็นคนธรรมดาต่อไปไอ <laughs> ข้อความตอบเราก็บอกโอเคได้เลยค่ะ แล้วก็ตกเย็นวันนั้นบ้านพระเอกเราไฟไหม้ครับ <laughs> ก็ฝีมือก็ของเจ้าแอป dungeon นี่แหละเพราะแบบนั้นเองพระเอกก็เลยต้องเข้าไป dungeon เพื่อที่จะหาตังค์ซื้อบ้านใหม่นะ <laughs> โอเค ถ้าบอกแค่นี้มันก็ดูแบบน่าสนใจแล้วใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่แบบที่ผมพูดนะที่ไม่ใช่หาเงินซื้อบ้านนะ <laughs> แต่ว่าไอหาเงินน่ะเรื่องจริงส่วนซื้อบ้านเนี่ยไปดูเอาเองต่อไปมาพูดถึงแบบการเขียนนิยายการจะเขียนเรื่องนึงได้อะเขียนมันต้องเขียนเรื่องนึงก็ได้เขียนแค่ตอนเดียวเลยมันยากที่ตอนเริ่มตอนจบนี่ไม่เท่าไหร่ <laughs> ถ้าตอนเริ่มแล้วคุณแบบสนุกไปกับมันแล้วคุณสามารถไหลไปได้คุณสามารถเขียนแบบได้จบตอนนั้นง่ายๆเลยแต่ว่าคุณก็ต้องมาคำนึงด้วยว่ามันจะเฉลี่ยต่อไปตอนต่อไปหรือเปล่าอันนี้คือแนวเขียนที่แบบว่าด้นสดมันเป็นสไตล์ที่ผมชอบมากถ้าถามว่ามีพล็อตไว้ในหัวไหมมีพล็อตที่เขียนไว้ไหมส่วนใหญ่ผมคิดไว้ในหัวซึ่งแม่ผมบอกบ่อยๆเลยว่าควรจดเอาไว้แล้วผมก็ชอบตอบแม่มากเลยว่าน้าจำได้ในหัวผมจำได้ในหัวผมก็จะชอบลืมเว้ย <laughs> ไอ้อันเนี้ยไม่จะเป็นข้อเสียใหญ่เลยถ้าคุณเขียนนิยายหลายเรื่องถ้าคุณเขียนแค่เรื่องเดียวแล้วคุณกลับไปฝันแบบเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันก็จะเขียนง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะถึงแม้มันจะฝันถึงตอนในอนาคตแบบ20ตอนในอนาคตคุณแต่คุณเขียนตอนที่1อยู่อะไรแบบนี้มันจะลำบากตอนช่วงที่แบบกำลังระหว่างทางแค่นั้นเองจริงแต่ว่าถ้าคุณไปเขียนแบบนิยายเรื่องอื่นแล้วไปฝันถึงเรื่องนั้นอะแล้วกลับมาเขียนเรื่องเนี้ยคุณจะแบบนรกเลยนะนอกจากที่แบบคุณต้อง move on จากเรื่องนั้นให้ได้แล้วกลับมา move on เรื่องนี้ บางคนที่แบบเลิกเขียนไปอะเลิกเขียนไปเพราะว่าเนื้อส่วนหนึ่งคือไม่มีกำลังใจเลยคนอ่านน้อยแต่ผมอยากจะบอกว่าตอน2ตอน3ตอนแรกอะอย่าเพิ่งท้อ <laughs> อย่าเพิ่งท้อตอนที่เห็นในเลขหนึ่งตรงเนี้ย <laughs> ผมเข้าใจว่าแบบคุณไม่มีคอมเมนต์คุณไม่มีอะไรอ่ะมันน้อยใจเพราะว่าแบบคุณเหนื่อยอ่ะแต่ว่าคุณลองเขียนให้ได้สัก20ตอนแล้วดูเรตติ้งถ้ามีแฟนคลับเกินแบบ100คน200คนนี่ถือว่าต้นๆแล้วต้นๆแบบว่าคุณเดินมาครึ่งทางของการที่แบบเขียนนิยายเรื่องนั้นแล้วที่แบบว่าจะเขียนได้เรื่อยๆนะ ส่วน 20-30 ตอนที่ผมเล็งแบบถ้าคุณแบบว่าจะเอาเน้นแบบขายนะคุณเขียนได้สัก30ตอนแล้วมีแฟนคลับสัก 1,000 คนขึ้นไปส่วนใหญ่คนที่จะซื้อเขาจะเลือกดูที่ราคาจำนวนตอน แล้วก็ไม่รู้ว่าคนเขาดูหน้ากระดาษเปล่าแต่ส่วนใหญ่ผมที่ผมเห็นจากประสบการณ์การขายของผมคนเขาดูจำนวนตอนเพราะขนาดผมบีบอัด5ตอนนั้นให้แบบหน้ากระดาษแม่งฟูมฟายมากคนบอกว่าตอนน้อยจังค่ะ <laughs>